นี่ฮะ พ่อค้าแม่ค้าในงานเกษตรแฟร์นะครับ ก็ได้รับผลเขาเรียกว่าอะไร ได้รับความซวยไปด้วย นะ งานเกษตรแฟร์นี่พ่อค้านี่ก็ถ่ายให้ดูแล้วโหทำไมมันเงียบอย่างนี้ นี่ก็เป็นโซนเขาเรียกว่าโซนของใช้นะครับ โซนเสื้อผงเสื้อผ้าโซนอะไรเงี้ย แต่ถามว่าคนเยอะไหมคนแน่นนะ ก็จะแน่นในตรงโซนที่มันเป็นนักศึกษา แล้วก็จะมีพวกนักศึกษาหล่อๆสวยๆอ่ะเขาไปขายแตงโมปั่น ขายน้ำปั่น ขายอะไรเงี้ย ก็จะมีคนไปถ่ายรูปไง คนก็ไปดูผู้ชาย นะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงอ่ะไปดูผู้ชาย ผู้ชายหล่อหน้าตาดีอะไรเงี้ย นะครับมันจะแน่นตรงนั้น แต่โซนอื่นก็คือแบบไม่ได้มีอะไร ก็คือเงียบๆนะ ส่วนนักศึกษาอันไหนที่มันไม่มีคนหล่อคนสวยคนหน้าตาดีไปยืนขายมันก็จะเงียบเลย นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นผลกรรมผลเวรผลกรรมจากการไปด่าลุงตู่ นะ ไปด่าลุงตู่ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป ด่าลุงตู่หยาบๆคายๆ นะครับ ด่าลุงตู่ว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นเผด็จการ นะ เนี่ยได้รับผลกระทบกันไปหมดเลยตอนนี้ ก็เรียกว่าเป็นอาถรรพ์ เป็นอาถรรพ์นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมาพูดให้แบบว่าไอ้นี่นะ ก็คือเป็นผลกรรมไงที่ไม่ยอมเลิกลุงตู่ไง ใช่ไหมล่ะ เออไปรวมตัวกันไล่ลุงตู่อะไรเงี้ย เสร็จทุกไงได้รัฐบาล ประชาธิปไตยไปไง อ่าดีไหมล่ะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดี นะครับ นะถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้ก็เป็นไงฮะเศรษฐกิจดีเพราะว่าลุงตู่มีคนละครึ่ง พอมีคนละครึ่งก็จะใช้ได้ นะสนุกสนานคึกคักตลาดก็จะคึกคักแต่พอมันไม่มีคนละครึ่งปั๊บมันก็เลยเงียบ เห็นไหมนี่มันคือผลกรรมจริงๆนะ ไม่ใช่พูดแบบว่าเอ้ยเอาสะใจเอาอะไรให้โยงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับนี่มันคือผลกรรมจริงๆอ่า คือถ้ามันถ้ามันไม่พากันไปด่าลุงตู่ไปไล่ลุงตู่ป่านนี้ก็จะลุงตู่ก็จะได้อยู่ต่อ แต่นี่คือผลการ ที่เรียกว่าไปหลงเชื่อไอ้พวกพรรคส้ม นะไปไล่ลุงตู่กันเนี่ยแล้วได้สสส้มมาทั้งกทมเลยเนี่ย แล้วมันช่วยให้เศรษฐกิจดีไหมล่ะ ประชาธิปไตยเนี่ย ใช่ไหม เออผลกรรมก็ตกกับนักศึกษากับพ่อค้าแม่ค้า อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะไม่ได้ว่ามาพูดเพื่อว่าเอ้ยให้เกิดความให้ร้ายอะไรอย่างนี้ นะฮะเออ นะก็หัดสำนึกไว้นะครับหัดสำนึกไว้ซะบ้างนะคราวหลังคราวหน้าก็เอาพวงมาลัย นะพวงมาลัยไปไหว้ขอเข้ามาลุงตู่ซะบ้างนะ นะ ตอนนี้ก็รับผลชะตากรรมไปก็อยู่กันอย่างนี้แหละ นะครับก็อยู่กันแบบเงียบๆอย่างนี้แหละ เออ โอ้โหไปชูนิ้วกลางนะชูนิ้วกลางไล่ลุงตู่อย่างเงี้ย นะ เออ ชูสามนิ้วไล่ลุงตู่อย่างเงี้ย เนาะหนักเลย นะผลกรรมตกกับพ่อค้าแม่ค้าผลกรรมตกกับนักเรียนนักศึกษา อืมนะครับ สาสมใจประชาธิปไตยกันเลยทีเดียว นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ